สวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้เรามาในมาดใหม่ เคยดู Squatting ไหม
เฮ้ย
ใช่
ไม่ใช่ Squid นะ
Squid
โอ้ Squid
Squid
เกม
เราคือผู้ที่จะเอาเงินรางวัลไปในวันนี้
อ่า
อืม
ไหนอะเงิน
เงินนี้ นี่เห็นกูแต่งหน้าไหมกูจัดเต็มกับพี่นี่มากเลย นะครับผม
ครับ
เริ่มแรกเราต้องมีหมายเลขก่อนตามหนัง
อ่า
ถูกต้อง
ถูกต้อง
คุกเข่าไอ้สัตว์คุกเข่า
อ่า
คุกเข่า
คุกเข่าคุกเข่า
ยังไงวะ
เฮ้ยถอดเสื้อ ถอดเสื้อมา
ถอดเสื้อด้วยเหรอ
สี่คนถอดเสื้อมา
แล้วถอดด้วยเหรอ
ถอดมาเลย
ถอดด้วยเหรอ
ถอดมาเลย โอเค
เออหนาว
เอาที่เพชรมาพร้อมทุกคนพลทหาร เกมแรกเคยดูหนังไหมเกมอะไร
เกม AIOU
A
โอเค
I O U อ่ะ
ตามกติกานะผมจะนับ A E I O U หลังนั้นให้อยู่นิ่งห้ามไหวติงเด็ดขาด
อ่า
ทุกกรณี ใครฝ่าฝืนกฎโดนลงโทษยืนครับผมพลทหาร เริ่มแรกเลยครับผม ยืนขาเดียวกอดคอครับ
กอดคอด้วยเหรอชิบหายแล้ว
พร้อมนะ
ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอจะทำยังไงใจมันไม่ฟัง
แล้วน้ำไม่มีแล้วกูจะเล่นยังไงวะเนี่ยไอ้เหี้ยพร้อมนะ A E I O U A E I O U ก็ดูดิครับใครไหวติงนะครับผม เฮ้ย เฮ้ย ดูว่าใครจะหมดความอดทนกับเรื่องขาก่อนนะครับผม เป็นไงบ้างไอ้เบลพยายามลงรถคุกเข่า
อะไรวะ
คุกเข่า กรรมการเห็นคุกเข่าคุกเข่า
เรื่องตัวไหน
เอาคนเดียวเหรอคนเดียวใช่ไหม
มึงก็โดนกำจัด กอดคอต่อกอดคอกอดต่อเร็วๆ A I O U A I O U A I O U เยี่ยมมากทุกคนอย่าไหวติง ขาใครลงก่อนคนนั้นเจ๊งนะฮะ โดนลงโทษนั่ง
เอาอะไรวะ
มันช้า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  โอเคสวย
อะไรวะ
เกมสุดท้ายนั่งอย่าไหวติง A I O U A I O U A E I O U ครับบอกเลยนะไม่มีแชมพูให้นะครับผมพี่บ้าสนั่งครับนั่งครับผมนั่งครับ
งงอยู่
บทลงโทษมานี่โอ้โหอันนี้พิเศษฝอยทองไปเลย
โอ้โหมา
เรียบร้อยเรียบร้อย
อร่อยด้วย
แบงค์ไม่ถูกกำจัดผมปรบมือหน่อยสุดยอดจริง
สุดยอดมากแบงค์
เกมที่สองเอาของมา เกมที่2เกมแกะสลักใครทำแตกหักโดนกำจัดทันที และใคร
หนาว
เอาออกมาได้คนสุดท้ายโดนลงโทษทันที
แกะไงอะ
3 2 1แยกครับ
ยากพี่
คนสุดท้ายก็โดนนะครับผม
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ยา
บ้าน
บ้านกูยุงเยอะ แกะบ่อย
รอดไปหนึ่ง
เฮ้ย
เอาแล้วมึง คนสุดท้าย กำจัดไปหนึ่งเอาเลยครับ1 1 1 1เอา
เอาเฮียละ
เอาเร็ว
นี่ไง
ดูของผมแกะอย่างนี้แกะอย่างนี้
บิดบิดอะบิดอะ
หักเปล่า
บิดมาบิดบิด
ไม่
เอาแล้วเอาแล้วไอ้นี่เร็วเฮ้ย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  เฮ้ยหักเปล่า
ทำไมกูไม่ออกวะ
สูงไปนะโดนกำจัด อ่ะมาดูวิธีแกะที่ถูกต้องจากเบอร์ SDEE 439อ่ะ
เยโต
เอเคของจริง
เฮียแล้วมึง
แกะสลัก part 2ฝาฉีกโดนกำจัดและใครคนสุดท้ายโดนกำจัดพร้อม
เฮ้ยใครแกะก็แกะแกะ
ไปเลย
อ้าว
ขาดแล้วนะ
ขาดโอเคมากำจัด เจ็บ บอล
เจมบอลใส่รับ
ห้ามขาดนะครับผม อ่ะพี่บาสรอดเอ้าเนี่ย
เฮ้ยพี่บาสขาด
ขาดตรงไหน
นี่ไง
รอบๆไม่เป็นไร
อย่า
ไม่เป็นไรคนสุดท้ายแล้วไปไป
สุดท้ายไงเราอ่ะ
เกมต่อไป จับคู่เลือกคู่ที่ชอบคู่ที่ใช่จับเลยครับผม
อยู่พี่ป่ะ
จับไหมเลือกคู่
เนี่ย
โอเค001คู่007นะ044คู่439นะ
ทำไมอ่ะ
เหมือนในซีรีส์เลยคนละ10ลูกถือไว้
ครบปะวะ
ขันหน้า
พร้อมนะเล่นทีละคู่คู่ไหนจะเล่นก่อน
มาเล่นกันเลย
โอเคมาอยู่ตรงกลางเฟรมครับผม
ที่ไม่ถามเลยเหรอ
ทุกคนมีลูกแก้วคนละ10ลูกให้เอาใส่มือและให้ฝั่งทายว่าคู่หรือขี้แล้วให้เอาที่จะเดิมพันอ่ะไว้อีกมือหนึ่ง เอาลูกแก้วใส่กระเป๋าไว้เลยใครจะเล่นก่อน
พี่
โอเคเดิมพันไว้มือซ้ายนะครับผมอ้าวคู่
หรือขี้เสร็จแล้วเหรอคู่ไว้
ที่เดิมพันกี่เม็ดครับ2 เม็ด
สบายสบาย
โอเคเอาก็ใส่กระเป๋าไว้ เร็ว เล่นไป เดิมพันไว้มือขวาเล่นไว้มือซ้าย คู่หรือขี้
ขี้
อ่ะเดิมพันไว้เท่าไหร่ กี่เม็ดวะ
เจ็ด
7 เม็ดมึงเหลือเม็ดเดียวนะโอเค
อย่างนี้เฮ้ยกูมีโอกาสหน่อย
ขี้ชูขี้
ยา มันถึงเมตร ไงกูเครียดดิ
คู่
เย้ กูให้กูมีโอกาสหน่อย
มาเล่น
คู่หรือขี้
ขี้ใช่ไหม
หมดไหมหมดเลยนะ หมดยัง คุกเข่าไหนอ้าปากกำจัด กำจัดนะครับผม คู่สองมาถอยไปก็ได้ให้ใกล้กำแพงที่สุด
เอาล้อหลบสิเฮ้ย
หลบดิไอ้สัตว์
ประสาทเลย
หลบ
กูอยากเล่นเกมไม่ยังเลย
ให้ใกล้ที่สุด แล้วเอาเดิมพันเนี่ยไว้อีกมือนึง
อุปสรรคเยอะ
พี่บอกแล้วอุปสรรค
เฮ้ย
โอ้โห
ไป พี่ต้น ไปใกล้กำแพงไม่ไหวกันนะผม
เฮ้ย
3 เมตร
เอาอย่า
โอ้ยเล็กว่ะเล็ก
อย่าพี่
โอ้ย
3 เมตร
โอ้โหพี่โย
ชีวิตสุดท้ายของไอ้แบงค์ หมดแล้วหมดแล้ว
เอากันเลยเอากันเลย
โอ้โหลูกเก่าออกก่อนดิ
เฮ้ยพี่มาพี่มากระดักไว้เลย
เอาไป3 เมตร
ฝั่งผมไม่มีที่เดินแล้วเนี่ย โอ้โห
เออ
เอ้ย
3 เมตร
3 เมตร
เอาแล้ว
ยอดได้ ทำได้ไงวะ
ตานี้พิเศษใครชนะได้10 เมตร
ชนะไปเลย
ออกพร้อมกัน3 1แล้วไปนะ3 2 1ไป ไป
เฮ้ย
เฮ้ยพี่ต้นมาแล้ว
เฮ้ย เสียงดังฟังชัด
โอเค เดินทางสู่เกมสุดท้าย เกมนี้ให้4 คน เลือกว่าใครจะเล่นก่อนใครจะเล่นหลังตกลงกันเอง
โอเคคนแรก ไปเลย
ไม่ทุกคนตกลงแล้วเป็นพี่เบลคนแรก
โอเค ได้เดี๋ยวก่อนนะ
โอ้เขามาขนาดนี้ก็ต้องรู้แหละ
ต้นให้ต้นสองก็ได้ผมก็ได้ผม
ใครคนที่3
ไอ้บอกเอง
โอเค เอาเกมมา
ขอพี่เบลนางดีๆแล้วกัน
เกมนี้ห้ามดมห้ามเอาหน้าไปใกล้มากกว่านี้ยืนตำแหน่งนี้เราเลือกทันที จะมีแก้วหนึ่ง
เฮ้ยดูออก
ที่เป็นแม็กกี้ผสมโซดา อีกแก้วหนึ่งคือโค้ก อ่ะคนเลือกนั่ง
ในเกมอ่ะ
คนเลือกนั่งอ่ะคนเลือกอ่ะเอาระดับสายตาคนเล่นต้องระดับนี้นะเลือกครับ ไอสัตว์เหมือนกันเปียบ
เดี๋ยวดิ
พี่เชื่อผมขวา
ขวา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 
ขวา
ขวาขวา
มาเล่นก่อนไหมอ่ะ
เอาจริงๆขวา
จริงๆขวา
เออก็เดินซ้ายเอา
กินนี่
ก็แดกเลยทั้งนั้นอ่ะ อ้วกไปดิ
โอเคแก้วต่อไปอะไร
เก็บอาการหรือเปล่า
อ้วกไปอ้วกไปดิ
เดี๋ยว มึงกินอะไรไป
มีไข่ต้มป่ะ
แก้วแรก
แล้วแก้ววางครับผมโอเคโค้กล้วนๆมองผ่านแก้วนี้ผมโอเค
อร่อยละ
กระโดดแน่เลย
มองวาง
นี่กูแกนิวโดนว่ะ
ยกเลย
นั่นไงสัตว์
วางที่เดิมไป
แม็ก
นั่งลง นั่งเฮ้ยใกล้ไปใกล้ไป
แค่อะไรก็กิน
ตาเหี้ย ซ้ายซ้าย
ตายนะ หลับตา ยกไม่ต้องดมไปเลย
โอ้ยโดนโดน บอกเลยว่า
คืออะไร
บอกเลยว่าโดน
จะหมดเด้
หมดแล้ว ไม่หมดเลย กินเจแบงค์ส่วนเหลือแล้วเนี่ยแบงค์
คืออะไร
ซ้าย
หลับตาครับ ยกเลยครับผม
เฮ้ยรอดวะนั่นเหมือนจะรอด
ฮึบ
เออ
รอด
รอด
เราไปหมดเลยว่ะ นี่เดี๋ยวกับพี่ต้นรอดสองคนนี้
เออไอ้เหี้ยต้องไปขายต้มแล้ว
ซ้ายกับขวา
ไอ้มันซ้ายยาวขนาดนี้ก็ต้องซ้ายแหละ
ซ้ายนะ
เออ
หลับตาครับ รับไป
โดน
กระโดดเลย
โดน
ใช่เลย
ใช่เลยสี เฮ้ยได้วะ
ไปต่อ
ต่อไปต่อไปต่อ
ซ้ายกับขวา
แต่พี่
มันก็ต้องซ้ายต่อ
ได้จบ โดนแล้วพี่สู้ๆนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ขาสั่นเลย
เค็มจังวะ อ่ะซ้ายโอ้ยเหี้ย
เนี่ยเฮ้ยดมทำไมอ่ะ
ห้ามดม
ซ้ายอีกซ้ายอีกซ้ายอีก
ซ้ายซ้ายซ้าย
เฮ้ยจะหมดแล้วนี่
ซ้ายกับขวา
เร็วๆดิ
ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้ายขวา ยกครับ เฮ้ย
อืม
เฮ้ยไม่ใจเย็นนะ
โอเค ทุกคนผ่านไปได้นะครับผม อ่ะซ้ายกับขวาเอาให้หมด
ขวาขวา
รอบนี้พิเศษใครแดกซีอิ๊วโดนลงโทษนะครับผม
แก้วแล้ว ก็บอกอยู่ว่าขวาแบงค์พี่ก็พูดอยู่ว่าขวา
หน้ามันออก ไป ไปครับ
ไม่กินให้หมดด้วยนะ
มีเหลือติ่งไว้ซ้ายกับขวา
ซ้าย มีเค้กด้วยเฮ้ยใส่เค้กก็เค้กเลยเพิ่มความนุ่มนวลของรสชาติ
เฮ้ยใส่เค้กดีกว่า
โอเค
ต่อพี่บาส ซ้าย
เราผมต้องเล่นแล้ว
เออ อ่า
อร่อย
จริงไหมเนี่ย
เฮ้ย
เก็บอาการหรือเปล่า
เฮ้ย
จริงไหมเนี่ย
ต่อเลย
ซ้ายกับขวา
ซ้าย
เอาเค้กให้กูหยอดตลอดเลย
เอาไป
เพิ่มความนุ่มนวล โอเค พี่เบลสู้ๆพี่แก้วสุดท้าย
ลง
เบลซ้ายพี่
ซ้ายกับขวา
ขวา มันดูใสๆวะ ผมบอกแล้วผมพูดอยู่ อูมามิปะล่ะ อูมามิปะล่ะ
ลงโทษ
อูมามิปะล่ะก็บอกอยู่
ลงโทษ
เฮ้ยมีประกันสุขภาพป่ะ
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
ไม่มีเกมสุดท้ายครับจับคู่
ฮะเหลืออีกเหรอ
นี่อะไรเนี่ย
เอามีดแทงกันแล้วใช่ไหมเกมเนี้ย
พร้อมเลยครับ
เอา
นั่งยองๆอย่างนี้เลยครับผมเปรียบเสมือนชักเกยอร์
ให้เหมือนเอาเค้กปากัน
ให้ชนกัน
โอ้โห แบงค์มึงมาอยู่นะ
ไป
ไปตลอดแบงค์
ไม่
มึงคือไก่ชนของกู มึงไอ้เหี้ย
มันไม่ได้ใช้แค่พละกำลังที่ไม่เคยดูที่นี่เหรอ
เออ
เออ
ตอนเด็กไม่เคยเล่นไก่ชนเหรอ
มึงต้องถ่วงตัว
เกมสุดท้าย
เออ
ใครล้มถูกกำจัด3 2 1เริ่มครับ
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่าใหญ่ถึงไม่เข็นฆ่า
เร็วๆตูนที่พื้น โอเคและรางวัลของผู้ชนะครับผม รับไปครับผม แล้วผู้ชนะครับ
พี่เบลป้อนพี่บาสป้อนให้พี่เบลหน่อย
กินดีๆเลยกินดีๆป่ะ
แล้วมาของผู้ชนะครับผม
แล้วพี่เบล
สุดยอดมาก คุณออกไปพร้อมกับเงินรางวัล ดี เยี่ยมมากครับผม
เนี่ยมีอีกเนี่ยพี่
เฮ้ยยังมีอีกด้วยว่ะ ขออีกทองด้วย
เงินรางวัล
เอาสักหน่อยไหม
เอาไหม ทองเลยนะพี่ไม่เอาอ่ะทองอ่ะ
อ๋อ
นี่ทองนะพี่
อยากพูดอะไรมันป่ะ ทำสร้อยทำสร้อยสร้อยสร้อยทอง
นี่
อะไรนะ ไม่อินออกก่อน อะไรนะ
มึงไม่ได้หรอกตัวเองอ่ะ
เป็นไงบ้างสำหรับ Squid Game เป็นไงบ้าง07วันนี้
เต็มหน้าแพ้ทุกเกม ไอ้ยิงมันต้องตายตั้งแต่เกมแรกแล้วนะ เล่นแม่งทุกเกม
มันชุบได้ มันชุบได้นะครับอ้าวรู้สึกไงบ้าง SDE 439โอเค
ไม่ได้ยินเอาก่อนอะไรนะ
ว่ามากถ้ามีโอกาสก็อยากเล่น
หรืออะไรไม่ผมพูดอะไรนะโอเคนะพี่บ้านมีอะไรบ้างครับ0044
เหนื่อย ดีดี
ดีนะ001ว่าไงบ้างโอเคนะ
ตัวสะอาดอยู่คนเดียวเลยเนี่ย
ไอ้นี่สะอาดว่ะ
เฮ้ยไม่สะอาดแล้ว
นี่ตาสะอาดสะอาดนะครับอ๋อวันนี้ก็สำหรับคนที่ชื่นชอบชอบใจลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับนะแชร์ไลค์ให้กูเถอะนะครับถือว่ากูขอนะครับอ่ะฝากอะไรถึงคนดูหน่อย
คำคม
439
คำคมอ่ะ
คำคม
ให้กูฟังเหรอ
ขอคำคมเกี่ยวกับเรื่องเกม
ผู้ชนะมีเพียงหนึ่งเดียว ที่จะได้เคี้ยวของอร่อย
กูว่าเดี๋ยวมากูว่ามึงไปกันแหละ